สวัสดีครับ สวัสดี ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ พี่ๆ สู่ช่องบ่าวไทบ้านกับสาวไทหล่มอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้คลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ วันนี้บ่าวไทบ้านพามาดูปรากฏการณ์นะครับ น่าอัศจรรย์อีกจุดหนึ่งของอำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ซึ่งมีการพบนะครับ หินมีรูปร่างลักษณะคล้ายงูนะครับ เดี๋ยวบ่าวไทบ้านจะพาไปชมแล้วกันนะครับ ตอนนี้ใกล้ถึงจุดที่พบแล้วนะครับ มาชมไปพร้อมๆ กันเลยครับ นี่นะครับ ที่เพื่อนๆ พี่ๆ เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นสิ่งมหัศจรรย์อีกสิ่งหนึ่งนะครับ ของอำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เดี๋ยวบ่าวไทบ้านจะซูมไปให้ดูใกล้ๆ นะครับ ที่หินนะครับ มีรูปร่างลักษณะคล้ายงูนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นด้านหัวนะครับ แล้วก็ส่วนทางฝั่งทางนู้นนะครับ จะเป็นส่วนลำตัวนะครับ ทอดยาวไปริมแม่น้ำเข็กนะครับ แต่เป็นเขตของฝั่งจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวบ่าวไทบ้านจะซูมให้ดูใกล้ๆ นะครับ ว่าลักษณะนะครับเป็นเช่นไรนะครับ ดูนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ ว่าคล้ายไหมครับ คล้ายงูไหมเอ่ย ดูนะครับ ลักษณะนะครับ ลักษณะมีคล้ายๆ เป็นเกล็ดงูนะครับ ลักษณะคล้ายเป็นเกล็ดงูเลยนะครับ นี่ก็เป็นความแปลกความมหัศจรรย์อีกสิ่งหนึ่งนะครับ อยู่ที่อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ลำน้ำเข็กนะครับผม ที่บ้านเข็กน้อยนะครับ เดี๋ยวจะซูมไปดูใกล้ๆ นะครับ ว่าจะมีลักษณะเป็นเช่นไรนะครับ ดูนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ สามารถไหว้ขอพรได้นะครับ ท่านใดที่ชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ บ่าวไทบ้านไม่สามารถที่จะมาไลฟ์สดให้เพื่อนๆ พี่ๆ ได้รับชมได้นะครับ นี้ก็ถ่ายเป็นวิดีโอนะครับ ให้เพื่อนๆ พี่ๆ ได้รับชมแทนแล้วกันนะครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับ ช่วงเช้านะครับ ของวันที่ 15 นะครับ ตุลาคม 2568 นะครับ ดูนะครับ ดูลำตัวนะครับ ทอดยาวไปฝั่งนู้นนะครับ ไม่แน่ใจว่าสุดเยอะขนาดไหนนะครับ เสียงนกก็ร้องนะครับ ตอนนี้ผู้คนก็ได้นำดอกไม้ธูปเทียนนะครับ มากราบไหว้ขอพรนะครับ นี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ไม่ แนะนำนะครับให้ท่านที่ไม่เชื่อนะครับ มากราบไหว้นะครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ นี่นะครับ ดูลำตัวน่าจะทอดยาวไปสุดนู่นเลยนะครับ น่าจะยาวเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวบ่าวไทบ้านจะไปดูด้านสุดของหางนะครับ ว่ายาวไปขนาดไหนนะครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับ ผู้คนที่มากราบไหว้ขอพรนะครับ บางท่านก็ได้รับโชคกลับไปนะครับ ก็มาแก้บนนะครับ ในสิ่งที่ตัวเองได้ขอไว้นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะร่มรื่นนะครับ ไม่ร้อนนะครับ วันนี้หลังจากเมื่อคืนฝนตกมานะครับผม นี่นะครับ พามาชมนะครับ ว่าลำตัวนะครับของท่านนะครับ ยาวขนาดไหนนะครับ ส่วนหัวนะครับ ส่วนหัวอยู่ตรงนู้นนะครับ อันนี้มาเป็นส่วนลำตัวแล้วนะครับ นี่นะครับ ด้านล่างนะครับ ด้านในเป็นส่วนของลำตัวหมดแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็มีต้นไม้ใหญ่นะครับ ทับอยู่นะครับ ก็มีหินนะครับ แทรกออกมาเป็นระยะระยะนะครับ ไม่แน่ใจว่าใช่ลำตัวด้วยหรือเปล่านะครับ ช่วงนี้นะครับ ช่วงตรงนี้เดี๋ยวบ่าวไทบ้านจะซูมไปให้ดูนะครับ นี่นะครับ ช่วงนี้นะครับ ช่วงตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นช่วงของลำตัวอีกนะครับ อันนี้ก็ไปต่อไม่ได้แล้วนะครับ คือสุดตรงนี้นะครับ คือว่าเป็นกิ่งไม้นะครับ กั้นไม่ให้ไปต่อนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ สุดแค่ตรงนี้นะครับ แต่ก็ลำน้ำเข็กก็ทอดยาวไปสู่ด้านล่างนู้นนะครับ นี่ครับ เป็นช่วงส่วนหัวนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นลำตัวนะครับ ช่วงนี้นะครับ แล้วก็ทอดยาวนะครับ นี่นะครับ เป็นไงบ้างครับ เพื่อนๆ พี่ๆ นะครับ เป็นไงบ้างนะครับ เหมือนหรือเปล่านะครับ เหมือนหรือเปล่านะครับ เหมือนงูจริงหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ เหมือนหรือเปล่านะครับ ช่วงหัวช่วงลำตัวนะครับ ทอดยาวไปข้างลำน้ำเข็กนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ที่ลำน้ำเข็กนะครับอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ วันนี้บ่าวไทบ้านได้มีโอกาสนะครับ มานำเสนอให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมนะครับ ท่านใดที่จะขอพรนะครับ งูยักษ์นะครับที่กลายเป็นหินได้นะครับ ก็สามารถไหว้ขอพรได้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็มีบางท่านนะครับ สามารถขอพรจากในคลิปนะครับ ก็ประสบผลสำเร็จก็ได้นำสิ่งของมาแก้บนนะครับ มีหลายๆท่านด้วยกันนะครับ นี่นะครับ เอาไทบ้านซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เพื่อนๆพี่ๆสามารถกราบไหว้ขอพรกันได้เลยนะครับ นี่นะครับ เพื่อนพี่ๆคิดเห็นเป็นยังไงนะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะครับ นี่บรรยากาศร่มรื่นแสงแดดก็เริ่มสาดส่องลงมาได้บ้างแล้วนะครับ นี่เป็นบรรยากาศหลังฝนตกเมื่อคืนนะครับ น้ำก็ค่อนข้างที่ยังเป็นสีขุ่นอยู่เหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ใสนะครับ บรรยากาศตอนนี้นะครับ ผู้คนก็เริ่มมาเยอะแล้วนะครับ นะครับ ช่วงลำตัวนะครับ เป็นช่วงลำตัวของท่านนะครับ อยู่นี่นะครับ ครับอยู่ใต้น้ำนะครับ ดูนะครับ ช่วงลำตัวนะครับของท่าน แล้วก็ทอดยาวไปข้างลำน้ำเข็กนะครับ ก็ยาวก็หลายสิบเมตรด้วยกันนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับลำตัวของท่านนะครับ ทอดยาวไปไกลมากนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวไทบ้านก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดเป็นกำลังใจนะครับ ให้บ่าวไทบ้านกับสาวไทหล่มด้วยนะครับเพื่อที่จะมีโอกาสนะครับนำเสนอนะครับคลิปดีๆนะครับ ต่างๆนะครับ มานำเสนอให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมนะครับ ท่านใดอยากกราบไหว้ขอพรนะครับ ก็สามารถมากราบไหว้ขอพรได้ด้วยตนเองนะครับ ที่อำเภอเขาค้อนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวไทบ้านขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดเป็นกำลังใจให้บ่าวไทบ้านกับสาวไทหล่มด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ